สวัสดีครับจากช่อง Minimal Channel นะครับวันนี้เราจะมารีวิวอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับเป็นไม้เซลฟี่นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นไม้เซลฟี่อะไรนะครับและที่อยู่ในมือผมตอนนี้นะครับเป็นไม้เซลฟี่ของ K&F นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไม้เซลฟี่ตัวนี้ทำอะไรได้บ้างแล้วมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเริ่มแรกเรามา unbox กันก่อนนะครับใครที่กำลังมองหานะลองดูได้ที่ร้านเทพแกดเจิตนะครับตัวนี้มีจำหน่ายที่ร้านเทพแกดเจิตนะก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณร้าน snpmarket นะครับใครที่กำลังหาซื้อกล้องมือสองนะครับสามารถติดต่อทางร้าน snpmarket เข้าไปได้แล้วก็ต้องขอขอบคุณร้าน One Shot Camera นะครับใครที่กำลังหาอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวอะแดปเตอร์ตัวกระจกกันรอยหรือตัวตั้งไฟนะครับสามารถติดต่อเข้าไปดูร้าน One Shot Camera ได้นะครับใน Shopee และของที่อยู่ในมือผมตอนนี้นะครับจะเป็นตัวกล่องของไม้เซลฟี่ที่เป็นแบบ two in one นะครับตรงนี้เขาจะเป็นของแบรนด์ K&F Concept เป็นตัวที่มีแบบเนี่ยเขาจะเขียนไว้ว่าเป็น two in one นะครับเป็นเซลฟี่แล้วก็ stick tripod นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า two in one เขาเนี่ยหมายถึงอะไรในกล่องนะครับตัวเนี้ยรอบๆกล่องนะครับก็จะมีลักษณะประมาณนี้เดี๋ยวเรามา unbox ก่อนนะครับว่าภายในกล่องให้อะไรมาบ้าง ใครที่กำลังหานะครับลองดูได้ที่ร้านเทพแกดเจิตนะ พอเปิดขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมจะลากออกมานะเนี่ยพอเปิดขึ้นมาสิ่งที่จะได้นะเป็นไม้แล้วก็มีรีโมทด้วยนะ เดี๋ยวในกล่องมีอะไรมีตัวนี้นะครับเป็นตัวไว้แปลงใช้สำหรับพวกที่เป็นพวก GoPro นะใส่แบบนี้ได้ แล้วก็ตัวนี้มองว่าน่าจะเป็นรีโมทนะแต่ผมแกะให้ดูทุกตัวว่าอะไรนะครับเดี๋ยวเริ่มแรกนะเรามาแกะพวกอุปกรณ์เสริมก่อนอุปกรณ์เสริมตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่เอาไว้แปลงนะครับไว้ติดกับพวก GoPro นะครับ หรือพวกขาที่เป็นแบบ สามขาแบบนี้นะ อุปกรณ์ที่ยังเป็นแบบนี้อยู่ส่วนมากก็จะเป็นพวกขาตั้งที่เป็นขาติดตั้งพวก GoPro นะครับยังใช้แบบนี้อยู่นะครับ แล้วก็ต่อมาตัวนี้ ตัวนี้เป็นรีโมทนะครับเอาไว้เชื่อมต่อบลูทูธเข้ากับพวกมือถือกับกล้องที่รองรับนะครับตัวนี้เอาไว้กดได้ นะครับ มีรีโมทแถมมาให้ด้วยฐานที่ใช้ในรีโมทนะครับก็เดี๋ยวผมสไลด์ดูเป็นฐานแบบวงกลมนะแบบนี้นะครับยังไงเพื่อนๆลอง เชื่อมต่อกับตัวมือถือดูมือถือผมว่าใช้ได้แน่นอนแต่พวกกล้องเนี่ยต้องลองดูว่ารุ่นไหนบ้างนะครับที่รองรับแล้วก็จะมีตัวสายสำหรับคล้องตัว รีโมทมาครับ อ่าและที่อยู่ในมือผมตอนนี้นะครับจะเป็นตัวไม้เซลฟี่บวกขาตั้งนะของทาง K&F Concept นะครับตัวนี้เป็นโมเดล MS ศูนย์ สี่ นะที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงหน้านะครับวัสดุอุปกรณ์นะครับภาพรวมเดี๋ยวผมลองวิเคราะห์จากสิ่งที่เห็นอยู่ตอนนี้นะเนี่ยตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับมีน้ำหนัก ประมาณหนึ่งนะ แต่ไม่ไม่ได้หนักมากนะครับ เดี๋ยวผมเอามาเทียบกับตัวนี้ให้ดู ตัวนี้เป็นตัวไม้เซลฟี่ของทาง Sony นะครับ ที่เป็นตัวแบบติดกล้องนะ ขนาดเขาจะประมาณนี้ แต่มันยืดไม่ได้นะ ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยมันยืดได้ค่อนข้างเยอะมากนะครับ คือจากสเปคเนี่ยมันยืดได้ยาวมากๆเลยนะครับ โดยสเปคเบื้องต้นของเขานะครับ ตัวเนี้ยสามารถรองรับน้ำหนักได้ที่ประมาณ สองกิโลนะครับ แล้วก็สามารถที่จะติดตั้งพวกตัวกล้องที่มีขนาดเล็กได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก GoPro Mirrorless อะไรก็ตามที่มีขนาดเล็กนะ น้ำหนักไม่เกิน สองกิโล แล้วก็ตัวหัวบอลของเขาเนี่ยสามารถที่จะหมุนได้หลายองศานะครับ แบบนี้เลยทิ้วไปทิ้วมาได้ มีการล็อกที่ค่อนข้างแน่นหนานะครับ แล้วก็ในส่วนถัดมาก็จะเป็นความยาวของเขานะครับ ความยาวของเขานะครับ ถ้าอ้างอิงจากสเปคนะเขายาวยืดได้สูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดแปด เซนติเมตรนะครับ หรือประมาณเมตรครึ่งเลยทีเดียวที่มันยาวนะก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดแปด เนี่ยมันก็เทียบเท่ากับความสูงประมาณหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวอีกทีนะว่ามันยาวได้ขนาดไหน เดี๋ยวฟังก์ชันเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวเบื้องต้นให้ดู เนี่ยที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะ เวลาที่ผมอยากจะเอา GoPro นะครับมาใส่เนี่ย ผมเพียงแค่มาดูที่ตรงเนี้ยมันจะมีเกลียวอยู่นะครับ ตัว GoPro ที่ผมมีอยู่ในมือตอนนี้จะเป็นตัว GoPro สิบสอง นะ มันจะมีเกลียวเหมือนกันตรงนี้นะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆเป็น GoPro รุ่นเก่าถ้าไม่มีเกลียวตรงนี้นะ เพื่อนๆสามารถที่จะเปิดตรงเนี้ยแล้วก็เอามาใส่ตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็ขันเข้าไป แต่ที่เนี้ยตัวนี้มีเกลียวอยู่แล้วนะ ผมก็เอาตัวนี้มาขันเลยแบบนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะหมุนเอาเข้าไปได้เลยตัวกล้องนะครับ แบบนี้ พอเราเข้าไปเรียบร้อยเนี่ย เราก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะ ตัวไม้ของเขาเนี่ยมันยาวได้ถึง หนึ่งจุดห้าเจ็ด เมตรเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันจริงๆว่าเวลาใช้งานเนี่ยมันยาวแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาคสนามกันอีกที ตอนนี้เดี๋ยวผมลองหมุนฟังก์ชันต่างๆก่อน ตรงเนี้ยเอาไว้ปรับนะครับ ตัวหัวบอลต่างๆเนี่ยสามารถที่จะกระดกไปมาได้นะครับ เวลาที่เราต้องการแบบครบๆแล้วเราก็ล็อกไว้นะครับปื๊ดอย่างเงี้ยล็อกไว้แล้ว ตรงหัวบอลของเขาเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าตรงเนี้ยครับมันสามารถที่จะกางออกมาได้ด้วยนะ เวลาที่ผมกางออกมานะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าเนี่ยมันจะมีมุมต่างๆนะครับ แบบนี้ เราสามารถที่จะกางขึ้นมาได้นะครับ เอาไว้ทำไม้ที่เอาไว้หนีบกับมือถือนะ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมเวลาที่เรากางขึ้นมานะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะดึงแล้วเอามือถือเนี่ยมาติดตั้งได้เลยนะครับสามารถใช้งานได้ แล้วในส่วนตรงเนี้ยที่มีอยู่นะครับ ผมก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆระวังนะ ตรงเนี้ยอย่าให้มือถือไปโดนนะ เดี๋ยวมันจะเป็นรอยได้ตัวมือถือ เพื่อนๆก็เอามาหนีบในส่วนที่เป็นตรงคอจับตรงนี้นะครับ อย่าไปโดนในจุดนี้นะ แล้วเวลาที่เราไม่ใช้งานนะครับ เราก็แค่พับกลับลงมานะ เราก็เอามาล็อกไว้แบบนี้ เราก็สามารถติดตั้งสิ่งต่างๆ ได้ไม่ว่าจะเป็นกล้องอื่นๆนะครับ GoPro อะไรก็ตาม เวลาที่จะใช้งานมือถือนะ ผมทำให้ดูอีกรอบ เราเปิดตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็กางออกมาเราก็ติดตั้งมือถือได้เลยนะครับ แบบนี้ค่อนข้างสะดวกมากๆนะครับ ในส่วนต่อมานะครับ ตรงเนี้ยเพียงแค่เราปลดล็อกออกนะครับ คือคลายน็อตตรงเนี้ยตอนแรกมันจะแน่นอยู่นะครับ เราแค่คลายตัวเนี้ยออกมานะครับ ให้หลวมๆแบบนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะยืดตัวไม้ออกไปได้เลยนะ เนี่ยมันยืดได้ค่อนข้างยาวมากๆเลยนะครับ ผมยืดเนี่ยยืดยืดยืด มันยืดได้ไกลมากๆเลยนะ ในสเปคเขาเขียน หนึ่งจุด หนึ่งจุดห้าแปด นะครับ ประมาณนี้นะ คือมันยาวมากๆจริงๆ เดี๋ยวผมจะยืดกลับมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาคสนามกันอีกที อันนี้คือฟังก์ชันเบื้องต้นนะที่เราสามารถที่จะใช้ไม้ตัวเนี้ย ทำงานในส่วนต่างๆได้นะครับ แล้วต่อมานะครับ เวลาที่เราต้องการทำให้มันเป็นขาตั้งนะ เพียงเราเข้ามาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขาจะสามารถที่จะใช้นิ้วงัดได้นะครับ แล้วมันจะมีล็อกของมันอยู่ ตอนแรกนะครับ มันอาจจะแน่นหน่อย เราสามารถที่จะงัดออกมาได้เลยนะ พอเรางัดออกมานะครับ มันจะเป็นขาตั้งนะ เนี่ยปุ๊บ พอเรากางออกมานะครับ เราต้องกางทุกด้านนะครับ ปุ๊บกางออกมา กางออกมาทุกด้านอย่างนี้นะครับ พอเรากางออกมาเนี่ย มันจะกลายเป็นตัวขาตั้งนะครับ แบบนี้ ต้องค่อยๆกางทีละด้านนะ แต่มันสามารถที่จะกางได้นะครับ แล้วมันก็ เป็นขาตั้งได้ในตัวนะครับ เนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามันกลายเป็นขาตั้งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ ว่าในภาคสนามเนี่ยเวลาที่เราเอาไปใช้งานเนี่ยมันยาวแค่ไหนแล้วมันถ่ายได้ไกลแค่ไหนนะครับ มุมมองภาพที่ได้ออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมารีวิวตัวไม้ K&F ที่อยู่ในมือผมกันนะครับ ตัวไม้ K&F ที่อยู่ในมือผมเนี่ยเวลาที่เราใช้งานนะครับ เพียงเราแค่หมุนตัวก้านตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะทำให้มันเป็นไม้ที่สามารถยืดได้นะครับ ไม้ตัวนี้มันยืดได้ประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรเลยนะ เดี๋ยวผมจะยืดให้ดูนะครับ เนี่ยเวลาที่เราจะยืดนะครับ เพียงแค่เราปลดล็อกไอ้ตรงเนี้ยคอตรงนี้นะครับ ให้มันคลายคลายหลวมออกมานะปุ๊บพอเราคลายเสร็จแล้วปุ๊บเวลาที่เรายืดนะครับเนี่ยเราสามารถยืดได้อย่างนี้เลยนะคือไม้นะครับมันค่อนข้างที่จะยาวมากๆเลยนะเพื่อนๆจะเห็นว่าอันเนี้ยคือ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ ตัวของตัวไม้ตัวเนี้ยนะครับ เวลาที่เราใช้งานเนี่ยเราสามารถที่จะเอาตัวกล้อง GoPro นะครับติดลงบนข้างบนได้เลย โดยที่เวลาที่ผมเอาติดเนี่ยผมได้ทำคลิปรีวิวเบื้องต้นไปแล้วเนาะเวลาที่เราเอาติดเนี่ยแล้วไม้ตัวนี้นะครับมันสามารถที่จะทำเป็นตัว tripod ได้นะ โดยที่เราเพียงแค่กางด้านล่างครับออกมาแบบนี้นะ เราสามารถที่จะยืดเขาแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็เอามาจับตั้งเป็นขาตั้งได้นะครับ แล้วขาตั้งของเขานะ สามารถที่จะยืดได้อีกนะครับ แบบนี้ เนี่ยเราสามารถที่จะตั้งแบบนี้ได้นะครับ เวลาที่เราจะใช้งานตัวไม้ตัวนี้นะครับ รองรับน้ำหนักประมาณ สองกิโลกรัมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ตัวกล้องที่เป็น Sony เอ เจ็ด ซี Mark สอง ติดกับเลนส์ตัวหนึ่งนะครับ พยายามอย่าให้มันหนักเกินไปนะ แล้วก็ ผมอาจจะแจ้งเตือนเพื่อนๆว่าอย่าใส่น้ำหนักที่เยอะเกินไปนะครับ แล้วยืดมันออกมานะ ถ้าใส่น้ำหนักเยอะเกินไปแล้วยืดมันออกมาเนี่ย ตรงเนี้ยที่มันเป็นก้านนะครับ อาจจะรับไม่ไหว เวลาที่เราใช้กล้องที่มีน้ำหนักมากๆเนี่ย เราควรที่จะหดเขาไว้ข้างในตัวขานะครับ แบบนี้นะ ถ้าใช้กล้องที่น้ำหนักมากๆนะครับ ควรจะหดไว้ที่ขาแล้วใช้งานแบบนี้นะครับ เพราะว่าตัวข้อตรงเนี้ยครับเขาอาจจะรับน้ำหนักได้ไม่ถึง สองกิโลนะ เวลาที่ยืดออกไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองติดตั้งกล้องให้ดูนะ เวลาที่เราติดตั้งกล้องนะครับ เพียงเราแค่เอาตัวกล้องมานะครับ แล้วเราก็ขันตัวสกรูที่เขาให้มาไปเลยนะครับ ติดลงบนกล้องไปเลยแบบนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ สามารถขึ้นกล้องได้นะ กล้องมันจะอยู่ที่ประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย กรัมนะครับ ตัวเลนส์เนี่ยบวกเข้าไปอีกนะครับ ถ้าเลนส์ประมาณ ห้าหกร้อย กรัมเนี่ย ก็สามารถที่จะขึ้นตัวนี้ได้สบายๆนะครับ โดยที่น้ำหนักตัวนี้มันรองรับได้ถึง สองกิโลนะ อย่างความรู้สึกที่ผมถืออยู่ตอนนี้มันรู้สึกที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะ มันก็จับกระชับมือดี แล้วตรงหัวบอลของเขานะครับ เวลาที่เราจะใช้งานเซลฟี่นะ เราก็หักหัวลงมาอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะใช้งานถ่ายได้แล้วแบบนี้นะฮะ แบบนี้เลย ก็อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะ ผมรู้สึกได้ว่ามันไม่ได้แบบ จับไม่ถนัดหรือว่ามันโคลงเคงอะไร แต่มันก็มีลักษณะที่แบบ ห้อยๆได้นิดหน่อยนะครับ แต่มันก็ไม่ได้ห้อยมากนะ อยู่ที่เราเนี่ยล็อกแน่นแค่ไหนนะครับ ถ้าเราล็อกแน่นเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะไม่โคลงเคงอะไรนะ แบบเนี้ย ก็โอเคนะ ในลักษณะต่างๆ แล้วอย่างเวลาที่เราติดกล้อง GoPro นะครับ แล้วเรายืดไปที่ หนึ่งจุดห้า เมตรเนี่ย มันได้ระยะไกลแค่ไหน เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ตอนนี้นะครับที่มันขึ้นอยู่บนไม้เนี่ย เรายังไม่ได้ยืดออกไปนะครับ เดี๋ยวผมจะยืดให้ดูนะที่ หนึ่งจุดห้า เมตร มันเป็นยังไง เวลาที่เรายืดออกไป หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ มันจะได้ระยะประมาณนี้เลยครับ เนี่ยคือระยะของการยืด หนึ่งจุดห้า เมตรนะ มันจะได้ไกลแบบนี้เลย ผมนั่งอยู่ตรงที่เดิมนะ แล้วก็ยืดออกไปที่ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ แล้วก็แขนผมก็ยืดประมาณนี้ ก็ลักษณะที่ได้ประมาณนี้นะ เวลาติดตัวกล้อง GoPro นะครับ หลังจากที่เพื่อนๆได้ดูไปแล้วนะครับ ตัวไม้เซลฟี่ตัวเนี้ยเพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ที่ร้านเทพแกดเจิตนะ ตัวเนี้ยมันเป็นไม้เซลฟี่ที่ค่อนข้างดีมากๆในเชิงของเพื่อนๆที่ต้องการความยาวแบบยาวโคตรๆเลยนะครับ มันยาวได้ถึง หนึ่งจุดห้า เมตรเลยนะ หนึ่งจุดห้า เมตรเนี่ยถ้าเทียบเป็นคนนะครับ มันก็ประมาณแบบคนตัวเล็กๆคนหนึ่งนะครับ ประมาณนั้น ซึ่งเวลาที่เราเอาไปตั้งกับพื้นหรือว่าใช้งานเนี่ยเราสามารถติดพวกกล้อง GoPro ได้กล้อง Action Cam ดี เจ ไอ ได้ หรือว่ากล้อง Pocket สาม อะไรเงี้ยเราสามารถที่จะทำการติดตั้งมันได้นะครับ แล้วก็ข้อดีของเขาก็คือมันสามารถที่จะหดกลับเก็บได้ แล้วก็ไม่ได้มีขนาดที่ใหญ่เทอะทะนะ และอันนี้นะครับเวลาที่เราเอาไปใช้งานเนี่ยมันมีขนาดอยู่ประมาณนี้เองนะครับ ขนาดของไม้ของเขานะครับ เวลาที่เราถือจับเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ แล้วก็หัวบอลตรงเนี้ยมันเป็นอะไรที่ใช้งานได้ดีมากๆ ค่อนข้างแน่นนะเนี่ย เวลาที่เราหยิบจับเนี่ยมันค่อนข้างใช้งานง่าย ยังไงแล้วเพื่อนๆลองดูคลิปนี้เป็นองค์ประกอบเนาะสำหรับการตัดสินใจซื้อ ใครที่กำลังมองหานะครับ สามารถติดต่อเข้าไปได้ที่ร้านเทพแกดเจิตนะ ฝากเพื่อนๆติดตามช่อง Minimal Review ด้วยนะครับ ใครที่กำลังสนใจอะไรต่างๆ เข้ามาดูได้ในช่อง Minimal Channel นะครับ ช่องนี้มีอะไรดีๆให้เพื่อนๆได้รับชมตลอดนะครับ ขอบคุณมากๆครับ